สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาสอนวิธีการซ่อนความคิดเห็นนะคะ ออกจากเพจของเรา หรือว่าการแบนผู้ใช้นะคะ ออกจากเพจของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นคอมเมนต์ป่วนนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไม่ดี คอมเมนต์ discredit ของเพจเรานะคะ ที่เราไม่ต้องการที่จะให้มีผู้ใช้นั้นอยู่ในเพจ หรือว่าซ่อนข้อความนั้นๆที่มีอยู่ในเพจนะคะ เวลาที่เราซ่อนความคิดเห็นของใครคนนั้นนะคะ ความคิดเห็นเนี้ยคนที่แสดงความคิดเห็นเขาจะยังคงเห็นความคิดเห็นนั้นอยู่นะคะ รวมถึงเพื่อนๆของคนนั้นด้วยนะคะ แต่ว่าการที่เราซ่อนไว้เนี่ยก็จะป้องกันไม่ให้มีความคิดเห็นที่ไม่ต้องการมาอีกได้นะคะ นั่นหมายความว่าคนอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่เพื่อนของคนคนนี้เนี่ยก็จะไม่มองเห็นนะคะ ความคิดเห็นนี้อีกต่อไปนะคะ วิธีการในการซ่อนความคิดเห็นนะคะ ให้เราไปที่ตัวจัดการเพจนะคะ จากนั้นค่ะก็ไปที่โพสต์นั้นนะคะ ที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นที่เราอยากจะซ่อนออกไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกความคิดเห็นนั้นนะคะ เราแตะค้างไว้นะคะ จากนั้นกดซ่อนค่ะ พอกดซ่อนนะคะ เขาก็จะขึ้นข้อความมาให้เราดูแบบนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดซ่อนแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วเราก็กดตกลงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ความคิดเห็นของคนคนนั้นก็จะถูกซ่อนไว้แล้วนะคะ และถ้าเราต้องการที่จะเลิกซ่อนนะคะ มันก็จะมีปุ่มให้เรากดเลิกซ่อนได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการซ่อนความคิดเห็นนะคะ เพื่อไม่ให้คนอื่นๆมาเห็นความคิดเห็นของคนคนนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติในกรณีที่เราต้องการที่จะแบนคนคนนั้นไปเลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ในลักษณะของการแบนนะคะ ก็อาจจะเป็นพวกคนที่ชอบมาโพสต์สแปมบนเพจของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะแบนบุคคลคนนี้นะคะ จากเพจของเราได้นะคะ โดยที่เมื่อเราแบนเขาแล้วเนี่ย เขาจะยังคงสามารถที่จะแชร์เนื้อหาจากเพจไปที่อื่นๆบน Facebook ได้นะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถโพสต์ลงบนเพจของเราได้นะคะ กดถูกใจไม่ได้นะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นในโพสต์บนเพจของเราก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงเขาจะไม่สามารถส่งข้อความถึงเพจของเราได้ด้วยนะคะ วิธีการแบนคนออกจากเพจของเรานะคะ ให้เราไปที่ตัวแอป Facebook นะคะ ไม่ใช่ตัวแอปตัวจัดการเพจนะคะ ตอนนี้เราต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็คือมาที่แอป Facebook นะคะ แล้วก็มาที่มุมด้านล่างขวามือนะคะ ที่เป็นขีดๆตรงนี้นะคะ เป็นโปรไฟล์ของเรา จากนั้นไปที่เพจค่ะ แล้วก็กดเลือกเพจที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็ให้ไปเลือกโพสต์นะคะที่มีคนที่เราต้องการจะแบนออกจากเพจนะคะ จากนั้นให้เรากดค้างที่ชื่อของคนคนนั้นนะคะ มันก็จะมีตัวเลือกให้เราขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่า จะลบจะแบนผู้ใช้หรือว่าจะซ่อนนะคะ อันนี้เราจะกดแบนนะคะ เราก็กดแบนผู้ใช้ค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นถามค่ะว่าเราจะแบนบุคคลผู้นี้นะคะ เราก็กดแบนได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ คนคนนี้ก็ถูกแบนออกจากเพจของเราไปแล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาโพสต์ในเพจของเราได้อีกนะคะ แล้วก็ไม่สามารถส่งข้อความได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือวิธีการในการซ่อนคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดแบนคนออกจากเพจนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าคนที่เราต้องการที่จะกดซ่อนหรือกดแบนเนี่ย เป็นใครนะคะ เขามีวัตถุประสงค์อะไร และเราสามารถที่จะจัดการเบื้องต้นก่อนได้ไหม สามารถที่จะคุยกับเขาก่อนได้ไหม แต่สำหรับบางคนนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเหมือนชอบพิมพ์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบที่จะมาสแปมโพสต์หรือว่า discredit อะไรแบบนี้ เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้เลยนะคะ ว่าอาจจะเป็นการซ่อนนะคะ หรือว่าการแบนก็ได้นะคะ เพื่อความสงบสุขนะคะ แล้วก็รักษาบรรยากาศโดยรวมของเพจเรานั่นเองค่ะ